ถ่ายแล้ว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 
ครับครับตั้งรับกำลังกลับลำครับ ขอโพจากมาเด็กเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากมาเด็ก ครับทราบครับหน้าถนนสีแดงครับ รับทราบครับรับทราบหน้าถนนสีแดงครับ โพขอโพจากม้าเหล็กเปลี่ยน ขอโพจากม้าเหล็ก ขอโพจากม้าเหล็ก
เอาเลยเต็มที่เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ